ในราคา 149,000 บาท ได้ Kawasaki Versys 650 ไปใช้งานแล้วนะครับ คันนี้รถเจ้าของเดียวปี 2015 วิ่ง 13,000 กิโลปี๊บ3ใบครบถ้วนเลยมีพนักพิงให้ด้วย crash bar บน crash bar ล่างแบบเต็มนะครับ การ์ดฮงการ์ดแฮนด์มีให้ครบจัดจับ ชิวหน้าทรงสูง มีให้ครบๆเลย รถสวยงามพร้อมใช้งานนะครับ เป็นรถเจ้าของเดียววิ่งเพียง 13,000 กิโลย้ำนะครับใหม่กริบ มาดูเครื่องฝั่งนี้กันบ้าง ใหม่ทุกจุดนะครับ สวยงามจริงๆ ทีนี้มาดูเลขไมล์กันหน่อย มีไฟบอกเกียร์มาให้เรียบร้อยนะครับ สะดวกสบายมากๆ เลขไมล์ 13,600 กิโลนะครับดูฟังเสียงเครื่องกันหน่อย สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ มีงบแสนต้นๆ เพิ่งเข้าวงการทัวริงแนะนำจริงๆ แนะนำมากๆนะครับ เราเปิดไว้ 149,000 บาทเท่านั้น ได้รถทัวริงเอาไปออกทริปได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ